เฮ้ย นี่ไง ควัน มันอยู่ตรงนี้เองเหรอวะ ควันอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน อ๋อ มันเป็นควันของรถไฟที่มันแบบ รถไฟตกรางอะ่ะ เดี๋ยวลองไปดูตรงควันดิ ซากรถไฟตะวันตะวันออกเฉียงเหนือ มันจะได้อะไรวะที่นี่ แล้วมันมันมันมีอะไรวะ อ๋อ มีน้ำมันอยู่นี่เอง คือจุดที่เราจะสามารถมาฟาร์มน้ำมันได้ปะอ๋อนี่ไงมีของตรงนี้ด้วย โอ้โห ต้องใช้เลเวลเจ็ดสิบห้าในการงัดอีกแล้ว ผมว่าของส่วนใหญ่ภายใน Vein เนี่ยที่เป็นของ rare ๆเลยเนี่ยจะต้องใช้ทักษะการงัดแงะเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบห้าซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งผมก็คิดถูกแล้วล่ะที่เราเนี่ยล้มเลิกในการหาเครื่องขับระดับไฮดรอลิก แล้วก็ไปโฟกัสการเก็บเลเวลแทน เพราะตอนนี้ทักษะของผมเนี่ยเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ เราขาดอีกแค่ยี่สิบห้าเลเวล ผมก็จะสามารถไขของที่เป็นของ rare ได้แล้ว ควันที่เราเจอเนี่ยเป็นควันของซากรถไฟที่มันเกิดการพลิกคว่ำตกราง